อ่ะมาดูอีกคอลัมน์หนึ่งโอ้โหท่านผู้ชมคอลัมน์นี้นะบอกให้เลยอยากจะให้แชทนำเสนอซะหน่อยเพราะอะไรรู้ป่ะขออนุญาตเถอะนำเสนอเพราะว่าคอลัมน์นี้เนี่ยมาจากผู้จัดการเพราะอะไรรู้ไหมแสบสันนำเสนอจริงๆ
เขาบอกว่าทำไมลุงตู่ไม่เคยแตะตำรวจ
มันมีที่มาที่ไป
คือยังไงว่าเมื่อวันสองวันนี้ทหารเรือโดนเลยนะ
ลองเล่าหน่อย
นอ
เยอะเยอะ
โดนนะโดนหยกๆเลยนะทหารเรือโดนคำสั่งเด็ดขาดเลยนะ
ฮะ
จากการอันนี้ก็คืออะไรฮะทำไมลุงตู่ไม่เคยแตะตำรวจเอ้าเราไปดูที่นี่ฮะคอลัมน์นี้เขาบอกว่าเพียงอะไรนะฮะเขาบอกว่าเพียงเพราะว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมเปิดเครื่องเสียงรถยนต์สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านบริเวณหน้าสถานบันเทิงในจังหวัดนครพนมนะนี่คือเอาของคดีกลาง
อ่ะ
ของความกลางนะฮะและกลางใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาระงับเหตุครับนะ อะไรเนี่ยนอเขมนาชาติ ศรีสลวนนะฮะโอ้โหนี่สีอะไรเนี่ยสีสวนนะ
สีสวน
สีสวนนะฮะรองเสนาธิการกองเรือลำน้ำนะครับกองเรือยุทธการกองทัพเรือก็ถูกสั่งลงโทษหนักจนแทบหมดอนาคตในชีวิตราชการเรือเมื่อวันสองวันนี้ข้าราชการทหารที่กระทำผิดระเบียบวินัยหรือประพฤติตัวไม่เหมาะสมสร้างความเสื่อมเสียกองทัพมักจะถูกลงโทษอย่างเฉียบขาดไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศทั้งสามเหล่าทัพสามารถปกป้องช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองได้นายทหารระดับสูงที่กระทำผิดวินัยร้ายแรงจะถูกลงโทษหนักถึงขั้นไล่ออกและมีข่าวลงในราชกิจจานุเบกษาไล่ออกนายทหารระดับสูงอย่างต่อเนื่องมาตรการการลงโทษของทหารสามเหล่าทัพแตกต่าง ออกไปอย่างสิ้นเชิงกับตำรวจเพราะตำรวจประพฤติตัวไม่เหมาะสมแสดงความกลางลุกแก่อำนาจข่มเหงประชาชนใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์รีดไถกินสินบนรับสวยหรือกระทำผิดร้ายแรงทั้งทางวินัยและอาญามักจะได้รับการปกป้อง นาทีนี้จึงจะมีข่าวไล่ออกนายตำรวจระดับสูงทั้งที่ตกเป็นข่าวฉาวโฉ่ไม่เว้นแต่ละวันโดยเฉพาะนายตำรวจระดับพันตำรวจเอกมีตำแหน่งใหญ่ระดับผู้บังคับการจังหวัดหลายคน ติดสันดานกลางไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่นะฮะสนามบินตรวจโควิดบ้างไม่ยอมให้ตรวจกระเป๋าเดินทางบ้างมาสายบ้างนะครับบางคนเมาแล้วโชว์กลางควักปืนยิงสนั่นกลางสะพานไทยเบเยียมทำร้ายประชาชนที่เกิดอุบัติเหตุแต่ไม่มีบิ๊กตำรวจคนไหนถูกลงโทษหนักอย่างมากก็แค่ย้ายเพื่อลดกระแสของสังคมเท่านั้นนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจไม่ต้องกังวลต่อภาพลักษณ์องค์กรจะเสื่อมเสียเหมือนกองทัพเพราะปัจจุบันภาพลักษณ์ตำรวจตกต่ำสุดขีดจนเกินกว่าที่จะเยียวยานี่คือคอลัมนิสต์นะและแทบไม่มีนายตำรวจระดับสูงคนใดรู้สึกละอายต่อพฤติกรรมนะครับของตำรวจนะครับคดีนายบอสหรือนายวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มกระทิงแดงเป็นการตอกย้ำถึงการปฏิบัติหน้าที่ไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมาและช่วยเหลือลูกมหาเศรษฐีที่ก่อคดีร้ายแรง ล่าสุดเกิดคดีฆ่ากันตายในบ่อนการพนันนะครับถนนพระราม 3ครับรวม4ศพโดยเป็นบ่อนเส้นใหญ่ก็เกี่ยวข้องโยงกับนายตำรวจระดับสูงหลายนายและมีการปล่อยให้ทำลายหลักฐานในคดีฆ่ากันตายรวมทั้งหลักฐานตั้งบ่อนตอกย้ำภาพลบของคนในเครื่องแบบสีกากีการสร้างหลักฐานเท็จเพื่อเปลี่ยนรูปคดีช่วยผู้กระทำผิดไม่ต้องรับโทษสังคมรับรู้พฤติกรรมตำรวจมาตลอดนะครับเพียงแต่คดีทายาทกระทิงแดงเป็นคดีใหญ่ดูในความสนใจของประชาชนตั้งแต่วันแรกที่นายบอสขับรถชนตำรวจสน.ทองหล่อตายในเครื่องแบบคดีนี้ทุกคนเชื่อว่าครอบครัวนายบอสคงวิ่งเต้นเต็มที่เพื่อให้นายบอสหลุดคดีแต่เมื่อสังคมเฝ้าติดตามอยู่จึงเกิดคำถามว่าตำรวจจะพลิกคดีจะเปลี่ยนคำ ดำให้เป็นขาวได้อย่างไรตำรวจจะกล้า ตัดตอนคดีช่วยทายาทกระทิงแดงหรือแต่ปฏิบัติการการตัดตอนในกระบวนการยุติธรรมก็เกิดขึ้นจนได้ ทายาทกระทิงแดงได้รับการช่วยเหลือจากขั้นตอนการสอบสวนของตำรวจจนหลุดรอดลอยนวลจุดชนวนให้สังคมลุกฮือและนำไปสู่พลิกคดีอีกครั้งเช่นเดียวกับบ่อนการพนันหรือแหล่งอบายมุขที่เปิดกระโจงคลิ่มทั่วประเทศประชาชนรับรู้มาโดยตลอดว่าตำรวจเป็นผู้เปิดไฟเขียวหลายบ่อนเป็นของนายตำรวจและทุกบ่อนต้องจ่ายส่วยให้ตำรวจในหลายหน่วยงานเป็นไปไม่ได้ที่บ่อนการพนันจะตั้งขึ้นโดยตำรวจในท้องที่ไม่รู้เห็นเป็นไปไม่ได้ที่ตั้งบ่อนโดยที่ตำรวจไม่อนุญาตบ่อนพระราม 3เป็นบ่อนใหญ่เปิดมานานและชาวบ้านในพื้นที่รับรู้กันโดยทั่วเมื่อเกิดคดีสังหารยิงกันตาย4ศพจึงพยายามปิดข่าวฆ่ากันตายในบ่อนเมื่อปิดข่าวไม่ได้จึงพยายามทำลายหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานการเป็นบ่อนเพื่อตัดตอนการขุดคุ้ยการรับส่วยของตำรวจถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคร่งครัดในระเบียบวินัยเหมือนทหารตระหนักในภาพลักษณ์ขององค์กรไม่ปกป้องตำรวจที่กระทำความผิดไม่ช่วยพวกพ้องตำรวจที่ทุจริตใช้เครื่องแบบรีดไถรับส่วยหรือหากินการล้มคดีสังคมคงสงบขึ้นอีกเยอะแต่เพราะตำรวจก้มหน้าก้มตาหาประโยชน์สังคมถึงฟ่อนเฟะวุ่นวายเต็มไปด้วยปัญหาไร้ระเบียบกติกาและกฎหมายบังคับใช้เข้มงวดเฉพาะประชาชนยากจนเท่านั้น วันนี้ก็เลยถามว่าพลเอกประยุทธ์เป็นทหารมาทั้งเป็นทหารมาทั้งชีวิตรู้ระเบียบวินัยทหารดีรู้ว่าทหารที่สร้างความเสื่อมเสียจะต้องจัดการอย่างไร
เขาบอกว่าการเป็นผู้นำประเทศถึง 6 ปี
ครับ
ย่อมรู้พฤติกรรมตำรวจดี รู้ว่าเป็นตัวต้นตอของปัญหาต่างๆในสังคม แต่กลับไม่จัดการกับตำรวจ การตัดตอนคดีทายาทกระทิงแดงบ่อนพระราม 3นะเป็นขบวนฆ่า 4 ศพ คนทั้งประเทศเขารู้ดีว่าตำรวจเนี่ยอยู่เบื้องหลังพลเอกประยุทธ์จะแกล้งทำเป็นไม่ฉลาดแกล้งทำเป็นไม่รู้พฤติกรรมตำรวจได้หรือ
ไม่รู้ไม่ได้ฮะ
6 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์อ้างว่าแก้ปัญหาอะไรเยอะมาก แต่ทำไมจึงไม่แก้ปัญหาตำรวจทั้งที่เป็นต้นตอความไม่สงบสุขในบ้านเมือง การตัดตอนคดีทายาทกระทิงแดงคดีฆ่า4 ศพในบ่อนพระราม 3ปลุกให้สังคมเนี่ยลุกฮือขึ้นมาลุมสกรรมตำรวจแล้ว พลเอกประยุทธ์จะไม่ยอมแก้ปัญหาตำรวจเหมือนตลอด6ปีที่ผ่านมาอีกหรือจะมัวแต่เคร่งเครียดนะหัวเสียกับม็อบเด็กที่จะออกมาไล่รัฐบาลเท่านั้นหรือ
นี่ไงฮะ
อันนี้เขาตั้งคำถามมานะ
อย่างที่ผมบอกไงฮะ
เพราะฉะนั้น
บ่อนกลางกรุงอย่างเงี้ยนี่เงียบหมดเลยฮะว่ามีตำรวจนายใหญ่ๆทั้งนั้นนะต้องรู้เห็นเป็นใจ
คืออย่างที่บอกนะ
โอ้โห
คอลัมน์นิดเนี่ยเป็นของผู้จัดการที่เราเอามาทั้งหมดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคะเขาเรียกว่า 90% ได้ไหมพี่ชัด เขาบอกว่าน่าจะโจมตีไปทางพี่น้องศรีกากีก็คือตำรวจ
ก็ใช่ไงฮะ
แล้วถามพี่น้องศรีกากีว่าเมื่อท่านฟังแบบนี้แล้วเนี่ยท่านต้องกลับแล้วปรับความคิดใหม่จะไปทำตามอย่างนี้มันก็ไม่ถูกแล้วนะเพราะขนาดคอลัมน์ขนาดนี้เขาด่าท่านขนาดนี้แล้วประชาชนอย่างเราเนี่ยยังบอกเลยก็เห็นใจนะแต่ก็อย่าทำแบบเดิมอ่ะ
คือผมจะบอกให้เรื่องบ่อนพระรามสามเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้น คนใหญ่ฮะถ้าไม่ใหญ่เปิดไม่ได้แล้วฆ่ากัน4 ศพทุกวันนี้ยังไม่มีออกหมายจับใคร ไม่มีการสืบว่าตายยังไงยิงกันยังไงเงียบกันไปหมด
แต่เราก็
รออย่างเดียวฮะ เพราะว่าคนที่ชื่อเสียตี้เนี่ย ตัวจริงต้องออกมาแล้ว
แต่อย่างที่บอกนะพี่ชัดคือจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องมีแล้วหมายจับหมายเรียก
ที่เรา เอาคอลัมน์ก็ดีที่เราพูดและวิจารณ์ก็ดีเนี่ยนะคะเราเชื่อว่ายังมีพี่น้องศรีกากีหรือว่าพี่น้องตำรวจเนี่ยยังเป็นคนดียังมีอีกเยอะ
มีฮะมีเยอะ
แต่ว่าที่เราพูดและตำหนิติติงเราพูดเฉพาะนะฮะพี่น้องศรีกากีที่อยู่ในคราบโจร
เอา ที่เกี่ยวข้องน่ะ โดยเฉพาะเอา
แต่ที่ดีก็ให้กำลังใจนะ
วันนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับออกมาแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่14 นายที่บกพร่องต่อหน้าที่คดีเจ้าบอส
ใช่
แล้วถามก่อนนะ
มีทั้งเก่าทั้งใหม่เลย
แล้วถามอีกอย่างนะครับแล้วคดีที่ยิงกันตาย ในบ่อนพระรามสามนะฮะ วันนี้ต้องแฉครับต้องออกมาฮะ
ไม่ ก็บอกแล้วไง
โอ้โหแต่ถ้าเป็นที่อื่นยิงกันตายนี่โอ้โห
เมื่อวัน ที่ 11ที่เราบอกไปไงเพราะอะไรรู้ไหมเขาคงกู้ข้อมูลอยู่วันนี้ข่าวถึงเงียบ
มีที่ไหนครับ
เพราะว่ากล้องมันเสีย
กราบเรียนด้วยความเคารพนะท่านผบ.ชน.นะฮะท่านมาตอนมาทำไมฮะเที่ยงคืนครึ่งฮะเขายิงกันตายไป3 ชั่วโมงกว่า
ก็
แล้วท่านมาบอกพูดคำเดียวฮะชัดเจนเลยฮะท่านบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดมีโต๊ะอยู่โต๊ะเดียวเอ๊ะมันใช่บ่อนการพนันเหรอ
มันใช่ไหม
แล้วสุดท้ายท่านก็มาแกล้งพูดอีกกลับมาบอกเออใช่บ่อนการพนัน ท่านไม่รู้เลยเหรอฮะ แล้ววันนี้เกิน3
จะ
วันมาแล้วออกยังอะ ตำแหน่งออกยัง
ยังเพราะว่าอ้าวจับไอ้นั่นได้แล้วไง
ยังอยู่ ใคร
ไอ้นั่นมันมามอบตัวไง
ไอ้มือปืนบ้านไอ้ชื่ออะไรนะไอ้บอยบ้านครัวป้าโถถือปืนยังมีแรงหรือเปล่า
ไอ้บอยบ้านครัว มันรับไปแล้วไง
ไม่รับไปแต่ถือปืนมีแรงยิงหรือเปล่า
มันรับไปแล้วไม่ถึงตี้แล้ว
คนวิ่งออกวิ่งเข้าถามว่าเขายิงกันก็มีคนเข้าไปแล้ว
ตอนนี้บอยบ้านครัว
แล้วบอยบ้านครัวออกมาบอกว่าควักปืนข้างนอกไปไล่ยิงเขาอีก
อยู่ในคุกแต
โอ้โถ่
เจ้าตี้ก็คงจะกระดกวายมีความสุขไปแล้ว
วิ่งเต้น เอาเถอะนะวิ่งเต้นกันต่อไปเถอะ
สาวไม่ถึงแน่นอน
ก็ดูกันต่อไปฮะผมก็อยากจะบอกฮะ
ฮะ
ถ้าอย่างนี้แล้วโอ้โหปล่อยกันไว้อย่างนี้ กฎหมายก็บอกทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายแต่ใครถือกฎหมายแล้วไปใช้เอากฎหมายไว้อยู่บนเหนือกฎหมายเอง
จริงๆนะ
ที่กับประชาชนนี่โอ้โหตาดำๆล็อกล้อนี่ยังไม่ว่าล็อกล้อนี่โอ้โหยังไม่ยอมเลย
สิ่
จอดนี่ดึงล็อกล้อเลย
งที่เราพูดเนี่ยนะท่านผู้ชมเราก็รักพี่น้องตำรวจ
เตือนสตินะฮะ
นะฮะเราก็รักพี่น้องตำรวจนะเพราะว่ายังไงก็เป็นคนที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมืองแต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดคุยกันเนี่ยเราก็อยากจะมีการเปรียบเทียบระหว่างคดีนะฮะคน ขับรถชนคนตายสุดท้ายเนี่ยก็พลาดนะฮะไม่มาติดคุกแล้วก็ไม่มาให้ปากคำเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่
ในขณะเดียวกันมีการยิงกันนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรไม่มีการสืบสาวเราเรื่องทีนี้ในขณะเดียวกัน
ยังไม่ถึงศาลเลยฮะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองท่านส่งคนไปเยอะแยะมากมาย
โอ้โหทำเหมือนคดีใหญ่ใหญ่โตเลยนะ
ไปล้อมไปลุมไปกระจายกำลังมีทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบท่านเอาเวลาเหล่านี้เนี่ยนะคะไปดูซินะฮะว่าไอเฮียตี้เนี่ยมันอยู่เบื้องหลัง
อยู่เนี่ยมันชัดๆอย่างที่เขาบอกเนี่ย
ของการยิงคนที่ชื่อถาวรไหมแล้วมันยังมีบ่อนอื่นๆอีกไหม นะแล้วมันยังมีเกี่ยวกับเรื่องของคดีเยอะแยะมากมายระดับประเทศเนี่ยไปตรงนั้นไหมกับแค่เรื่องของชนชั้นปัญญาชนในอนาคตเนี่ยเขาก็มาเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเนี่ยเขา
เด็ก
แค่มาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอ่ะ
เด็กๆอะเหรอ ถ้าเด็กๆเป็นผมอะเขาเหมือนกับอะไรแล้วครูกับลูกศิษย์
ฮะ
พ่อแม่กับลูกทำอะไรรู้ไหมเด็กโดนไม้เรียวตีเขาก็เข็ดแล้วบอกตาหลังอย่าอย่างนี้นะมันไม่ดีนะไม่ถูกต้องแค่เอาไม้เรียวตี
ใช่ แต่เด็กยุคนี้เนี่ย
นะถ้าเป็นสมัยก่อนโดนครูตี
แต่เด็กยุคนี้เนี่ยนะคะแต่ยุ้ยเชื่อ คนมันก็คือคนเนี่ยแหละ ทำไมรู้ไหมฮะเขาเรียกว่าใช้วิธีการพูดจาพูดคุยกันแต่จะมาใช้วิธีลงมาเมื่อไหร่จับไปเมื่อนั้น
ก็ ใช่ไง อย่างนั้นไม่ถูกฮะอย่างนั้นไม่ถูก
แล้วก็ ล้อมรอบเอาไว้นะฮะไม่ให้ลงมาไอ้อย่างเงี้ยมันควรเหรอ
ก็บอกแล้วไงแต่ที่บ่อนไม่กล้าไปกัน ไปกันนู่นนะยิงกันตายแล้วนู่นไปกันตอนนู่นเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ค่ะ
ไม่จะไปเจออะไรแล้วเขามีกิฟออกมาคุณก็ไม่ออกหมายจับคนในกิฟ20 กว่าคนในนั้นนะ
ใช่ใช
ไม่อ่อกอีกทั้งเส้นใหญ่เขาบอกว่าเส้นใหญ่
นะ
นี่ผมพูดไปเรื่องความจริงนะผมอยู่ภายใต้กฎหมายนะ ไม่ต้องอุ้มนะอย่ามาอุ้มนะฮะเดี๋ยวมีกับแหมอย่าเล่นข่าวนี้เลยอย่าเล่นข่าวนี้เลย
อุ้ มไหวไหมอะ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะอย่าไปอ้างฮะกฎหมาย ฝากไปที่ละอะไรฮะรัฐบาลต้องทำไม่ได้นะนายกต้องทำไม่ได้นะคนตายทั้ง4 ศพ ใจกลางเมืองหลวงยิงกันตายก็เห็นกันทั้งบาง แหมมีบอยบ้านครัวคนเดียวเข้ามาปะโถอายุ60 กว่า
บอยบ้านครัวคนรับสักคนเดียวรู้สึกว่าคดีมันจะไม่ไปต่อแล้วมั้ง
โอ้โห แล้วมีคนชื่อวสันต์ว่ารับเป็นเจ้าของตึกไอ้บริษัทอีก
ใช่
ปะโถคุณจะการไปถึงไหนฮะ
รับ เช่าช่วง
รับเช่าช่วง
และช่วงที่3ด้วยนะ
แล้วตกลงใครเอาเงิน มาฟอกกันอยู่ในบ่อนนะ เดี๋ยวไปให้ทางนู้นเดี๋ยวไปให้ทางนี้ แล้วตกลงใครฮะไปเที่ยวไปกินเที่ยวกันอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
อีกเรื่องหนึ่ง ที่หลายๆคนเนี่ยนะคะที่บอกว่าจะไปดูเลยนะจะไปดูไล่ประวัติของพวกนิสิตนักศึกษาว่าเส้นทางการเงินเข้ามายังไงดิฉันว่าเอาเวลาที่จะไปสืบประวัติไหมนะฮะว่า
เอาไปดูเส้นทางการเงินของพวกนักการเมืองดีกว่า
เส้นทางการเงินของไอ้พวกไอ้บ่อนน่ะ
บ่อนดีกว่า
นะฮะของไอ้คนที่ชื่อเฮียตี้เนี่ย นะที่เขามีชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยเงินมันมาถูกต้องไหม ถูกไหม
เอาอย่างนี้นี่ไหม
และบอยบ้านครัวเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งมันมีเงินเท่าไหร่เข้าบัญชีมันมายังไงไปยังไงและไอ้คนที่เป็นเจ้าของตึกจริงๆตัวจริงเนี่ย
คือใคร
เงินมันเข้ามายังไงเดือนละเท่าไหร่ค่าตึกและคนที่ชื่อวสันต์เนี่ยที่รับปุ๊บเนี่ยคุณสอบเส้นทางการเงินคุณเอาเวลาไปทำตรงนั้นดีไหม
แล้วไป หรืออีกคดีหนึ่งนะคดีเจ้าบอสไปสอบเส้นทางการเงินของข้าราชการที่ กังฉินหน่อยได้ไหม เขาเหตุมาว่าไม่มีโอกาสนะ
เยอะนะ อ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยไอ้เรื่องงบประมาณน้ำกันเนี่ยที่อธิบดีกรมน้ำบาดาลเนี่ยออกมาบอกเรียก
ไปเรียกกัน5 ล้านนะเข้าหัว
ไปดูเส้นทางการเงินสิ ใช่ไหมอ้าว